สวัสดีวันหยุดค่ะ มีคนเสิร์ฟไอ้นี่ให้ซะแล้ว ทานด้วยกันค่ะ เสียงแหบเสียงแห้งสอนหนังสือเยอะ ดูสิอาหารเช้าพร้อมกาแฟนะคะ <laughs> สองฟองค่ะ แฮปปี้กระดิกหางติ๊กติ๊ก ขอบคุณค่ะ ทานด้วยกัน ทานแล้ว อืม ฝนตกเมื่อคืนนะคะ ฝนตกเยอะมาก อืม เพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เหลือให้แฮปปี้ จะเหลือให้แฮปปี้หรือเปล่านะ อร่อยมากค่ะ อืม มีเปลือกไข่นิดนึง แฮปปี้ดูแฮปปี้ <laughs> อืม อร่อยมากลูก แฮปปี้กระดิกหาง อื้อหือ แฮปปี้ทำเสียง เดี๋ยวถ้าไม่น่าเหลือให้แฮปปี้ เอ้า ทำเสียง ได้ยินเสียงไหม อืม เสียงพ่อครัวในครัว <laughs> ไม่น่าเหลือให้แฮปปี้นะคะ ดูแล้ว อร่อยมากค่ะ